ลบคำสบประมาทเตรียมเรียนป.ตรี ชีวิตใหม่เอ๋มิรา หลังเลิกอดีตสามี ทนายชื่อดังเตรียมส่งเสียเรียนต่อ เป็นอีกคนที่ชาวโซเชียลให้ความสนใจสำหรับเอ๋มิรา อดีตภรรยาครูไพบูลย์ มีภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดเลย มีอาชีพเป็นช่างแต่งหน้าอิสระ และเปิดร้านเสริมสวย ทั้งทำผมและทำเล็บ เคยคบหากับครูไพบูลย์มาตั้งแต่อายุ 16 ปี กระทั่งจดทะเบียนสมรสและมีลูกด้วยกัน1คน นอกจากนี้เอ๋มิรายังอยู่เบื้องหลังการเปิดค่ายเพลงจั๊วจ๊าดสตูดิโอ โดยตอนนั้นอดีตสามีอยากเปิดค่ายเพลง เธอจึงช่วยเหลือตามประสาสามีภรรยานำเงินมาช่วยทำค่ายเพลงอีกด้วย ปัจจุบันเอ๋มิรามีงานรีวิวสินค้ามากมาย รวมถึงแจ้งเกิดเป็นนางเอกมิวสิกวิดีโอ และเป็นศิลปินนักร้องเจ้าของเพลง ฟ้ามีตา โดยได้รับโอกาสจากนายประจักษ์ชัยไหทองคำ เจ้าของค่ายเพลงไหทองคำเรคคอร์ด หลังก่อนหน้านี้อยู่ได้ความดูแลของอาจารย์ประจักษ์ชัยไหทองคำ ก็เปลี่ยนตัวเองใหม่ สวยจนเปลี่ยนชีวิต โดยเธอนั้นก็ได้ลงทุนทำสวยครั้งใหญ่ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับเอ๋มิรา หลังลบคำดูถูกสบประมาท ล่าสุดเรียนจบแล้ว โดยผู้ใช้ TikTok ก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เมื่อเอ๋มิราเรียนจบแล้ว มาขอบคุณพี่ทนายเก่ง ที่คอยสนับสนุนคอยผลักดัน ให้ได้ทำตามความฝันของตัวเองและแม่ ลบคำดูถูกของคนออกไป ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย ก่อนอื่นต้องขอนับถือหัวใจทนายเก่ง หลังเตรียมส่งเอ๋มิราเรียนต่อปริญญาตรี ชาวเน็ตยินดีสนั่น โดยทนายเก่งนั้นก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า เอ๋มิราเรียนจบแล้ว ต่อป.ตรีเลยนะ เดี๋ยวอ้ายกับพี่ปุ๊กส่งเรียนต่อเอง เงินเดือนเธอนั่นล่ะ หลังผ่านมรสุมชีวิตมา ก็ได้เจอกับชีวิตใหม่ที่ดีกว่าเดิม โดยเผยว่ามีคนรอบตัวให้ความช่วยเหลือ และส่งกำลังใจให้ทุกวัน จนเอ๋มิราสามารถมูฟออนและใช้ชีวิตได้ดีกว่าที่เคย จนประสบผลสำเร็จ ได้เปิดธุรกิจเล็กๆ และได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนๆ งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับพากันคอมเมนต์แสดงความยินดีกับชีวิตใหม่ของเอ๋มิรา ต่างพากันเป็นกำลังใจให้